หนุ่ม ศรรามเดือดซัดชาวเน็ตจ่อดำเนินคดีหลังพูดถึงน้องวีจิแบบนี้ ยิ่งโตยิ่งสวยและมีแฟนคลับเอ็นดูจำนวนมากอย่างน้องวีจิ ลูกสาวของหนุ่ม ศรรามและกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องวีจิอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่ มีพี่ๆแฟนคลับติดตามจำนวนมาก แต่ล่าสุดก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งแอบอ้างว่าน้องวีจิเป็นหลานของตน ทางด้านหนุ่ม ศรรามได้โพสต์หลักฐานลูกสาวที่ถูกแอบอ้าง และยังวิจารณ์หนุ่มอีกด้วย โดยชาวเน็ตรายนี้ได้คอมเมนต์ติ๊กต็อกหนุ่มว่า ไอ้หนุ่มอย่างนั้นก็อย่าด้อยค่าแม่หลานกูนะ คือแม่ก็คือแม่ หนุ่มได้ซัดกลับว่า มึงเป็นใครวะ มาอ้างว่าลูกกูเป็นหลานมึง มึงต่างหากอย่ามายุ่งกับลูกกูกับกู นอกจากนี้หนุ่ม ศรรามก็ยังโพสต์อินสตาแกรมโดยต่อว่ากว่าจะพาชีวิตลูกออกมาจากสถานการณ์เลวร้ายนั้นได้ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ที่ให้โอกาสและอดทน พังทั้งครอบครัว สภาพจิตใจความปลอดภัย แทบสิ้นเนื้อประดาตัว กว่าจะมาตั้งต้นกันสองคนพ่อลูกกันใหม่ คุณมีสิทธิ์หรือหน้าที่อะไร หรือที่มาออกความคิดเห็น เพื่อจะให้เราสองคนกลับไปอยู่ที่จุดเดิม ด้วยคำที่หยาบคาย มันถูกต้องหรือสำหรับคอมเมนต์ลักษณะนี้ ทั้งหมดรอดำเนินคดีนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com